กองทัพบกไทยจัดหามาจากประเทศจีน ถือเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดของไทยในปัจจุบัน พัฒนาโดยบริษัทโนรินโคของจีนรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรบในทุกสภาพภูมิประเทศ พร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย VT-4 มีน้ำหนักประมาณ 52 ตันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะจรวดนำวิถีและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันตัว ระบบควบคุมการยิงใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่สามารถล็อกเป้าหมายและยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในด้านการป้องกัน VT-4 ใช้เกราะคอมโพสิตผสมกับเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอราที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถัง ระบบควบคุมการเคลื่อนที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,300 แรงม้า ทำให้รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความคล่องตัวสูงในทุกสภาพภูมิประเทศ กองทัพบกไทยเริ่มบรรจุ VT-4 เข้าประจำการตั้งแต่ปี 2560 เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าเช่น M41 และ M60 ที่ใช้มานานหลายสิบปีการจัดหารถถัง VT-4 ทำให้ศักยภาพทางการรบของไทยเพิ่มขึ้นอย่างมาก และยังสะท้อนถึงความร่วมมือทางทหารที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับจีนในยุคปัจจุบัน หากคุณต้องการผมสามารถเขียนสคริปต์สำหรับ YouTube แบบสไตล์เล่าเรื่องให้เหมือนผู้บรรยายสารคดีสร้างอารมณ์ดึงดูดผู้ชมได้ดีกว่าบทความทั่วไป คุณอยากให้ผมทำแบบนั้นไหม?